จะยื้อยังไงเอาไปที่คุณนิศานาถนะครับจากกรุงเทพสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณถนอมและคุณประเทศ
อ้าวคุยเรื่องโควิดใช่ไหมอ้าวเรื่องโค
ใช่ค่ะใช่
จ้า
วิดมีเรื่องกังวลเรื่องอะไรโควิดเชิญเลยครับ
ค่ะ คือเนื่องจากช่วงนี้ทางช่อง NBT นี่เป็นช่องที่มีคนดูมากค่ะ การสื่อสารของทางสาธารณสุขและรัฐบาล
ครับ
มันเป็นช่องทางเดียว คืออยากจะให้ผู้ที่มีประสบการณ์บางคนเนี่ยที่เขาประสบมาคือตัวดิฉันไม่ได้เป็นนะคะ
ครับ
คือมันออกข่าวมันมากทำให้ สับสนค่ะว่าการรักษาขั้นตอนหรือการเข้าโรงพยาบาลสนาม
อืม
การเข้า hospitel คนที่มีประกันอะไรเนี่ยจะต้องทำอย่างไรคะ
อืม อืม
อืม เดี๋ยวยังงงอยู่นะ
ยังไงเรียบเรียงคำถามก่อนแป๊บหนึ่ง
ตั้งคำถามเอาคำถามแรก
เอาคำถามแรก
หมายถึง
คือ
ขั้นตอนและวิธีการรักษาตรวจโควิด
มาก่อนฮะครับ
หรือการเข้าพักในโรงพยาบาลสนามหรือ hospitel ค่ะ ต้องเสียเงินไหมคะ
อยากทราบ
หรือคนที่มีประกันอยู่แล้วต้องทำยังไงคะเพราะว่าคนที่เป็นเนี่ยแล้วโทรเข้ามาบางรายการเนี่ยมันไม่เหมือนกับที่รัฐบาลพูด
โอเค ครับ
อืม
ก็เลยสับสนค่ะ
สับสนก็เลยอยากจะเอาจาก NBT นี่แหละสื่อของรัฐใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ คืออยากคนไหนที่มี
NBT ของรัฐฟังหนอไม่สับสนไหม
ประสบการณ์โดยตรงก็ให้โทรเข้ามาเล่าให้ฟังเราจะได้รู้วิธีการแก้ปัญหา
อื ม
เอาดีจังเลยคุณพี่เนี่ยขอบคุณมากที่ตั้งคำถามนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่า
ของรัฐ ค่ะจะเรียกให้
ครับ
นโยบายของทางกรม
ฟังทางโทรทัศน์นะคะ
อ่าได้
ได้ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ โอ้โหเป็นข้อ